เริ่มทำเพจแล้วแต่ว่าไม่ work ทำยังไงดีสำหรับใครนะคะที่เริ่มทำเพจแต่ว่ายังไม่มีคนดู หรือว่าขายของอยู่แต่ว่ายังขายของไม่ได้นะคะ วันนี้ติน่าก็จะมาบอกนะว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรตรงไหนที่เราสามารถที่จะปรับได้ อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะต้องดูคือเรามีคนติดตามหรือเปล่า และคนติดตามของเราเนี่ยคือใครนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีคนติดตามแค่ สามสิบ คนหรือว่า ห้าสิบ คน ง่ายๆคือน้อยกว่าร้อยคนนะอันแน่นอนมันไม่ work มันไม่ work ตลกมีอยู่แค่ ห้าสิบ คนเราจะไปหวังว่าเพจเรามันจะปังเราจะดังได้ยังไง ไปเพิ่มคนติดตาม วิธีการเพิ่มคนติดตามก็ไม่มีอะไรมาก ตอนแรกๆเราอาจจะไปชวนเพื่อนเรามาชวนญาติเรามาชวนใครแล้วแต่ที่เรารู้จักมากดไลค์เพจเราใช่ไหมตอนหลังเราทำยังไงมันมี สอง วิธีที่เราสามารถทำได้ อย่างแรกคือไปแชร์ตามกลุ่มต่างๆ กลุ่มที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำที่เราสิ่งที่เราขายหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องราวที่เราทำเช่นสมมติว่าติน่าทำเป็นเพจภาษาอังกฤษเนี่ยติน่าก็จะไปแชร์ในกลุ่มที่เขาสอนภาษาอังกฤษ หรือว่าสมมติว่าใครขายผักผลไม้ เราก็ไปแชร์กลุ่มที่มันเกี่ยวกับผักผลไม้ กลุ่มเกษตรกร หรือว่าถ้าเราทำเกี่ยวกับขนมอะไรเงี้ยเราก็ไปแชร์ในกลุ่มที่เขาทำไมที่เขาขายขนมแค่นั้นเองนะคะเอาไปแชร์ หรือถ้าสมมุติว่าใครมีเงินเราสามารถที่จะทำไมเราสามารถที่จะยิง ad ได้นะคะทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นสมมติว่าบางคนโอเคยิง ad และยิง ad และมีคนติดตามหรือว่ายิงแล้วมันไม่ work หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็จะต้องมาดูส่วนที่สอง ส่วนที่สองคืออะไรส่วนที่สองคือส่วนของเนื้อหา ในเพจของเราเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้าง มีรูปไหมมีคลิปไหมมีไลฟ์ไหมอะไรแบบนี้ ถ้าเพจของเราไม่มีเนื้อหาอะไรเลยอัพแค่เดือนละครั้งหรืออะไรเงี้ยโอ้แน่นอนเจ๊งแน่นอนว่ามันเจ๊งโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออะไรคือเราจะต้องอัพอะไรสักอย่างหนึ่งลงในเพจของเราและมันจะต้องสม่ำเสมอ แปลว่าอะไรแปลว่า Facebook มันคอยดูนะเว้ยโอเคไหม Facebook มันคอยดูว่าเพจไหนเพจใครอัพคอนเทนต์ตลอดตลอดหรือเปล่า ถ้าอัพตลอดตลอดมันก็อยากที่จะทำไม อยากที่จะเอาไปให้คนเห็น เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็อยากให้คนเนี่ยอยู่ใน Facebook นานๆ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า Facebook เกิดใจดีโปรโมทคลิปให้ตินาโอ้คลิปนี้ดีมากเลย Facebook ว่าโอเคโปรโมทคลิปให้ตินาหน่อยละกัน คนชอบคลิปตินาเขามาติดตามตินาแต่ปรากฏว่าตินาลงคลิปแค่เดือนละครั้ง Facebook มันเสียหายไหมล่ะ คนก็เข้ามาอะไรเงี้ยเขาไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยเพจนี้มันยังไงว่าเพจปลอมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยทำไมมีแค่คลิปเดียวหรือว่าทำไมมีแค่สองสามคลิป เห็นไหมมันไม่ได้ความน่าเชื่อถือ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำไมเราจะต้องโพสต์อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอย่างน้อยวันละหนึ่งโพสต์แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโพสต์สวย บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ต้องโพสต์แบบคลิปสวยๆหรือเปล่า รูปสวยๆหรือเปล่า หรือแบบว่าอะไรที่มันแบบเลิศๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ยไม่จำเป็นเลย บางทีเราโพสต์แค่เป็นข้อความธรรมดาธรรมดาแปะไปแค่นั้นน่ะก็โอเคแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่า Facebook มันดูความสม่ำเสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะต้องมีอะไรที่คุณภาพเช่นเดียวกัน และสิ่งที่มันควรที่จะมีคุณภาพคืออะไรคือคลิปนะคะเราควรที่จะทำคลิป เพราะว่าอะไรเพราะว่า Facebook มันดันอยู่ สอง อย่างคืออะไรคือคลิปกับไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นทำสองอันนี้ก็ได้นะคะและอย่างสุดท้ายสมมุติว่ามีคนติดตามได้ในระดับหนึ่งอ่ามีคลิปในระดับหนึ่งมีคอนเทนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ค่อยมีรายได้ถามว่าปัญหาอยู่ตรงไหน ถ้าสมมติว่าใครไม่มีปัญหาข้อ หนึ่ง ข้อ สอง แล้วนะแต่มีปัญหาข้อสามเนี่ยปัญหาข้อ สาม คืออะไรรู้ไหม ปัญหาข้อ สาม คือทักษะการขาย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีข้อ หนึ่ง เรามีข้อ สอง แต่เราขายไม่เป็นเราก็ขายไม่ได้นะจ๊ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการขายง่ายๆวันนี้เตี้ยจะบอกเป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคือเราจะต้องเข้าใจว่าลูกค้าของเรามีปัญหาอะไร และเขาต้องการอะไรโอเคไหมถ้าเราไม่รู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เราไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้ แล้วพอเราตอบโจทย์เขาไม่ได้ เราก็ทำไมเราก็ไม่ได้ผลตอบแทน แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเช็คดูเนาะหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราขาดอะไรเราขาดตรงไหน แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะ อยากเรียนรู้การทำออนไลน์ให้ดังให้ปังนะคะให้ไอ checklist เนี้ยให้มันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอันเลยนะโพสต์ก็มีขายได้สวยเลิศคุณภาพผู้ติดตามทุกอย่างมาปังมาพร้อมนะคะ ตอนนี้นะคะติน่าก็มีคอร์สอยู่นะคะ ชื่อว่าคอร์ส Business Diva สอนผู้หญิงให้รวยด้วยออนไลน์นะคะ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยติน่าจะมาสอนสดเลย แล้วก็ในแต่ละคลาสเนี่ยติน่าจะมีการดูแต่ละคนเลยนะว่าเฮ้ยโอเคไหนเอาเพจมาดูซิเพจตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ จะต้องปรับปรุงตรงไหน จะต้องปรับตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากเรียนสดกับติน่านะคะ ก็จะมีแบบ Ultimate Diva เนาะซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทนี่นะคะ เหลือเพียงเท่านี้เอง หรือว่าถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเรียนแบบ วี ไอ พี นะคะ แบบ วี ไอ พี เนี่ยพิเศษคือติน่าเนี่ยจะช่วยทำเพจให้ด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าติน่าช่วยทำ cover page ให้ แล้วก็จะช่วยตัดต่อคลิปให้ สาม คลิปนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำไม เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปเริ่มต้นเอาไปตั้งตัวได้ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ วี ไอ พี ถ้าใครอยากที่จะสมัครแบบ วี ไอ พี นะ เรียนใกล้ชิดกับติน่าตัวต่อตัวพูดคุยกันได้เลยนะคะ แบบ วี ไอ พี เนี่ยราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะลดเหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอเคไหมจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน นะเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็สมมติว่าใครยังไม่มั่นใจว่าจะเรียนแล้วมันจะเหมาะไหมคอร์สนี้จะโอเคไหมจะตรงกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำไหมนะคะ สามารถที่จะโทรปรึกษากับผู้ช่วยของติน่าได้นะคะ ปรึกษาฟรีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครสนใจนะ อยากที่จะสมัครเลย หรือว่าอยากที่จะโทรปรึกษาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ข้างใต้นี้เลย โอเค อย่าลืมนะสมมติว่าใครสนใจคอร์สนะคะ ก็พิมพ์มาว่าสนใจได้ข้างใต้นี้เลย แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันนะคะในคอร์ส Business Diva สอนผู้หญิงให้รวยด้วยออนไลน์ค่ะ